ชุดว่าคนอยู่ต่างประเทศแม่นบ่
อืม
เขาบ่ได้มาเที่ยวมาเล่นประเทศไทยหลายปีหลายหยังแม่นบ่ล่ะ
บางเทื่ออาจจะเป็นคนไทยที่เพิ่นไปอยู่ต่างแดน
แม่น
สวัสดีครับกราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคนทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ยพล Channel เนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวเต้ยพลได้ออกมานอกสถานที่เนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกับบ่าวบอมบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะเจ้าของคลิปนะครับอ่าแสนหกเนาะที่มีมนุษย์ถ้ำท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ถามว่าประเทศไทยมีเซเว่นหรือยังก็เนินกะสิเข้าคลิปสิสอบถามเรื่องเล่าวกะสบายดีก่อน
สบายดีสบายดีอ้ายสบายดี
สบายดี
เอฟ ซี เบาเตยพ่นเด้
ขออนุญาตเน็บไม้เนี่ยเมื่อนั่นเดี๋ยวจังสี่เนาะบ่าวบอมบ้านนาก่อนอื่นก็ต้องเสียมารยาทนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอยากสิถามเรื่องเล่าวว่าเป็นไปเป็นมาก่อนจะมีคลิปประเทศไทยมีเซเว่นแล้วหรือยังเนาะมันเกิดอิหยังขึ้นเจ้าไปถ่ายคลิปอย่างใดเขาคือมาถามเจ้าจังสัตว์
อ สิ ก็ก่อนหน้านี้เนาะก่อนจะมีคลิปเซเว่นเนาะบอมมานากาได้ถ่ายรีวิวเกี่ยวกับประเทศไทยนี่แหละบ่ว่าจะเป็นถนนหนทาง ตึกคอนโดเนาะ ก็ เฮาก็อยากถ่ายให้กับพี่น้องเฮาได้เบิ่งแม่นบ่ ความสวยงามการพัฒนาของประเทศไทยนะอยากสื่อสารอยากถ่ายรีวิวหรือว่าอยากให้คนที่แบบว่า เขาบ่เคยมานะชุดว่าคนอยู่ต่างประเทศแม่นบ่
อืม
เขาบ่ได้มาเที่ยวมาเล่นประเทศไทยหลายปีหลายหยังแม่นบ่ล่ะ
บางเทื่ออาจจะเป็นคนไทยที่เพิ่นไปอยู่ต่างแดนอาจจะบ่ได้กลับมาบ้านเนาะเพิ่นอาจจะมีความคิดฮอดคิดถึงแล้วก็อาจจะได้เห็นคลิปของพวกเราที่นำเสนออาจจะแบบว่าเออประเทศไทยเจริญไปขนาดนี้เลยเหรอนะ
แม่นอยู่ต่างแดนแม่น บอมมานาก็เลยถ่าย เพื่อจะสื่อสารให้กับ คนทั่วโลกเลยก็ว่าได้ให้เบิ่งนะให้เห็นนำกันแต่ปรากฏว่ามีคอมเมนต์ มนุษย์ถ้ำเนาะเอิ้นว่ามนุษย์ถ้ำก็แล้วกันเนาะเพราะว่า เพิ่นคอมเมนต์มาว่าประเทศไทยนี่หั่นมีเซเว่นหรือยังเพิ่นว่า
อืม
ประเทศลาวนี่หั่นมีเซเว่นแล้วเด้อ
มีจักสาขาเพิ่นบอก
ประเทศไทยเนี่ยมีจักสาขาแล้วเพิ่นอยากฮู้
โอ้เพิ่นถามว่า เพิ่นถามว่าประเทศไทยมีจักสาขาแล้ว
เออ
อืม
ตามที่บอมบานาคิดว่าเพิ่นอยากฮู้แหละเพิ่นบ่ฮู้เนาะเพิ่นบ่เห็นน่ะนะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ในประเทศลาวเฮาเนาะมีเซเว่นแล้ว สองสาม สาขาแม่นบ่ล่ะแล้วเขาก็อยากฮู้อยากเห็นนั่นแหละว่าประเทศไทยนี่มีจักสาขาว่า
อืม
สู่ประเทศลาวเฮาได้บ่มีคือกับประเทศลาวบ่บอมบานาก็เลยเฮ็ดคลิปตอบคำถามเพิ่นไป ว่าประเทศไทยมีจักสาขานะ
อืม
ก็ ปรากฏว่ามีคนเบิ่งเนาะก็ถือว่าคลิปนั้นก็แตก แสนกว่าเนาะพี่น้องเนาะ
แสนกว่าวิว
แตกแสนกว่าวิวเนาะถ้าทุกคนเคยเบิ่งคลิปบอมบานาก็อาจจะฮู้เนาะอาจจะเห็นเลยแหละ คลิปตอบมนุษย์ถ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
มนุษย์ถ้ำเนาะ
เออเพราะ
มีบางคนนะมีบางคนว่า เออแบบพวกเฮาเฮ็ดคลิปพวกเฮาอีหยังนะในมุมมองของเจ้านะที่เฮานำเสนอคลิปนี่เขาเจ้าว่ามันบ่แม่นประเทศไทยดอกเป็นประเทศจีนเขาว่าเจ้าตัวพวกข่อยเขาว่าประมาณนี้นะมาคอมเมนต์ ในมุมมองของเจ้าเจ้าคิดจังไดกับคนพวกนี้
ก็ อยากให้มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อยากให้มาเห็นเบิ่งกับตาตัวเองเลย
อืม
ถ้าเฮาเว้าแบบนี้เขาบ่เชื่ออยู่แล้วแหละ แน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ ว่าเขาบ่เชื่อเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบางคนเขาก็บ่ยอมรับเด้ ว่านี่คือประเทศไทยนะ
เอาจังซี่ซะ ตอนนี้บ่าวบอมมานายืนอยู่จุดใดของกรุงเทพมหานคร
ตอนนี้บอมบาน่าและไอเตยพลเนาะก็ยืนอยู่จุดถนน ราชดำริ ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวิลด์และก็บิ๊กซีราชดำริ เขายืนอยู่บนสะพานลอยขัวข้าม อยู่ใจกลางถนนเลยเห็นบ่ จะนับเบิ่งเลยเลนถนนประเทศไทยมีจักเลนเห็นบ่ไอเตยพล สองสี่ห้าห้าเลน
เล่น หาเล่นบ่
แมนนี่แหละประเทศไทย
เอาง่ายๆนะก็อยากถามเจ้าในความรู้สึกของเจ้าหรือในความคิดของเจ้าปัจจุบันนี่คือคือโลกในความเป็นจริงนี่ประเทศไทยเจริญบ่
ก็เจริญบอกก็ถือว่า เจริญนะสำหรับสำหรับข่อยเนาะสำหรับบอมบาน่าบอกว่าเจริญนะแต่เจ้าฮู้บอก คนไทยเองเขาบ่ได้ว่าว่าประเทศเขาเจริญนะ เขาว่าประเทศไทยนี่กำลังพัฒนาเขาว่ายังบ่ทันเจริญเทื่อเขาว่า
อืม คือคนไทยเป็นคนนอบน้อมถ่อมตน
แม่น
คือไม่เขาบ่อวดโอ้นะเขาเป็นคนที่แบบว่า
เขาบ่มักอวด
บ่มักอวดแล้วก็ ที่ว่าเจริญแล้วก็ยังไม่เจริญคือประเทศกำลังพัฒนาแต่ว่าบ่คือบางประเทศได้เจริญแล้วพัฒนาแล้ว
เจริญแล้วพัฒนาแล้วแต่ว่าเขาไปยังมีขี้พุ่นขี้เหงื่ออยู่
เออคันบางประเทศนี่เขาไปยืนอยู่ข้างๆทางข้างถนนไปสิหัวแดงเลยได้เนาะ
หัวแดงหัวแดง
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นไงกรุ๊ปเลยเนาะ
แต่แต่ประเทศไทยนี่บอกได้เลยเนาะบอมบานาบอกได้เลยว่า ถนนหนทางสะอาดสะอ้าง
อืม
ยางไปก็สะดวกสบายบ่ว่าจะเป็นอ่าพุทธบอกพุทธบาทเห็นบ่ ปูกระบอกปูกระเบื้องเทคอนกรีต
คือ คือจุดนั้นเห็นบ่ที่เฮาผ่านย่างผ่านขึ้นมาเห็นบ่จะมีการก่อสร้างเด้ที่จริงก็บ่ได้เป้เพเด้แต่ว่าเพิ่นว่าจุดนี้นักท่องเที่ยวหลายมาหลายแล้วก็เพิ่นก็แบบอยากเฮ็ดให้มันดีให้มันงามกว่าเก่าเพราะว่าอยากต้อนรับจักหน่อยก็สิมีเขาดาวในจุดนี้
บ่ มันงาม เขาดาวปีใหม่ได้ไง
ปีใหม่แล้วก็ปิดถนนเห็นบ่
เขาดาวปี แมน
ประเทศไทยเน้นพัฒนาเน้นสร้างนะบ่แม่นเน้นออกมาเว้ามานั่งคุยนั่งโม้เนาะเหมือนบางคน
แมน แมนแมนเขาเขาบอวดเขาบอวดไว้แล้ว
แม่นๆ
เขาเฮ็ดอย่างเดียว
คือ สิ่งที่เฮาเห็นน่ะเฮาก็อยากนำเสนอในเรื่องราวของความเป็นจริงแม่นบ่บ่าวบอม
แมนแมน
เนาะมื้อนี้ก็บ่าวบอมยืนยันที่ว่าสิ่งที่เฮานำเสนอนี่คือประเทศไทย
ประเทศไทยแน่นอนถ้าบ่เชื่อเบิ่งนี่ป้ายนี่
แน่นอนเนาะ
เห็นบ่ ป้ายโตหนังสือไทย
อืม
เห็นบ่บ่มีแน่นอนว่าโตหนังสือประเทศอื่น
คือตอนนี้เฮาอ่ะเดี๋ยวเฮาย่างคุยๆกันไปเนาะเปลี่ยนจุดเปลี่ยนหม่องเนาะ
เออ
ไป
เดี๋ยวเบิ่งเห็นบ่เนี่ยสะพานลอยประเทศไทย ใหญ่ทำได้ยาวว่าเห็นบ่
ซ่าๆเนาะบ่บอมเนาะ
คนไทยเขาเอิ้นว่าสกายวอล์กสกายวอล์กนะ
อ่า
สะพานลอยเขาเอิ้นว่าครัวบ้านเขาเอิ้นครัวเนาะ
คือหัวเนาะ
ครัวข้ามถนน
นี่ก็ดีใจเนาะได้มาพบกับพ่อบ่าวบอมนะมาสัมภาษณ์เพิ่นพี่น้องนะถามเรื่องเล่าว
แมนแมนแมน ดีใจดีใจที่ได้พบพ่อกันเนาะเพราะว่าด้นแล้ว
เลยเด้สามทุ่ม
แมน อันนี้เป็นบันไดเลื่อน
อันนี้ที่เป็นบันไดเลื่อนเนาะบ่าวบอมเนาะบันไดเลื่อนติด หัวเนาะ
ติดขัวติดสะพานลอย
บ่แม่นว่าพังเด้เวลาเพิ่นปิดคือเพิ่นปิด
เพราะว่าสี่ทุ่มเลยเด้สิเขาสี่ทุ่มเลยเขาจะปิดห้างเลยทุกคน แล้วเขาก็บ่ให้คนขึ้นคนข้ามแล้วแหละเพราะว่าเขาจะปิดแล้วนะก็ให้ย่างไปนี่เอา
โอเคเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือบ่าวบอมบาน่าเนาะตัวจริงเสียงจริงนะเจ้าของคลิปมนุษย์ถ้ำถามหาเซเว่นในเมืองไทยแต่ว่าบ่าวบอมบาน่าก็ชี้แจงว่าประเทศไทยเซเว่นมีกี่สาขาพอรู้ไหมมีกี่สาขา
เป็นหมื่นกว่าคุณบ่
อืมเนาะ
บอกได้เลยว่า
คือว่าง่ายๆก็คืออ่าบ่าวเตพลก็อยากอธิบายทีนะก็คือ เซเว่นนี่เจ้าของบริษัทก็คือ ซี พี โอ ก็เป็นเจ้าของคนไทย
เป็นของคนไทย
ก็คืออยู่ฝั่งลาวนี่ก็เป็นของคนไทยไปเปิดเนาะก็อยากให้มนุษย์ถ้ำหูตาสว่างเนาะในมุมมองของเฮาอยากให้ฮับรู้นำนะ นะพี่น้องเนาะสำหรับคนนี้นะบ่าวเตพลก็ อยากรบกวนบ่าวบอมมาหน้าเพียงแค่นี้แหละก็ขอบคุณขอบใจที่มาให้ความรู้แล้วก็มาเปิดเผยความจริงนะว่ามันเกิดอีหยังขึ้นกับสังคมมนุษย์ถ้ำที่เขาเจ้าบู้เจ้าก็ได้ไปบอกเขาเนาะ เนาะพี่น้อง
ก็อยากให้มาเบิ่ง
แม่นเนาะพี่น้องเนาะ
อยากให้มาเห็น ถ้าเฮาเว้าแบบนี้ก็แน่นอนว่าพวกมนุษย์ถ้ำเขาบ่เชื่อเลยแหละ
บ่เชื่อเนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่เชื่อ
อยากอยาก
ทั้งทั้งที่เขาก็ฮู้นะ
อยากฝากอีหยังบอกเป็นพิเศษ
ก็อยากฝากเนาะก็แค่ว่าให้ยอมรับความจริงนั่นแหละเนาะว่าประเทศเขาบ้านเขานี่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเนาะว่าพัฒนาไปฮอดไซแล้วฮอดขั้นตอนได้แล้วก็อยากให้เบิ่ง ถ้าว่าบ่ฮู้อีหลีเนาะถ้าสมมุติว่ามาบ่ได้อีหลีก็อยาก search เบิ่งก็ได้ใน Google เดี๋ยวนี้มันทันสมัยแล้ว มันบ่คือแต่ก่อนนะ
ก็คือทุกวันนี้โลกโลกอ่าเขาเรียกอะไรนะโลกดิจิตอลไปไกลแล้วเนาะแต่ว่าบางเทื่อมนุษย์ถ้ำอาจจะบ่ฮู้ได้ว่าดิจิตอลคือหยัง
น่าจะบ่มีอินเทอร์เน็ตมั้งแม่นบ่น่าจะบ่มีโทรศัพท์ใช้ด้วยซ้ำไปนะ
อืม
เขาจึงกล้าออกมาเว้านั่นเอง
เนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตบ่าวบอมบาน่าเนาะสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบอกขอบใจบ่าวบอมบาน่าแล้วก็ถ้ามาคลิปนี้เนาะพวกเฮาสองคนเนาะพี่น้องเนาะมาคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับอยากดูคลิปต่อไปกด sub นะครับขอบอกขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปพวกเฮาแล้วก็บ่ทิมบ่ปะสิ่งสำคัญพี่น้องบ่าวแต่พ้นขอสักหนึ่งอย่างเนาะพี่น้องเนาะก็คืออ่า เวลาเบิ่งคลิปอย่ากดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเป็นสิ่งที่ยูทูบเบอร์หรือว่าคนเฮ็ดคลิปต้องการเนาะพี่น้องหลายๆคนหลายๆช่องทั่วโลกใบนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับเรื่องเล่าวนี่พวกเฮาสองคนขอกล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีครับ